วันนี้นะครับ GTAV วันนี้เราจะมาส่งรถกัน เนื่องจากในสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะมีคูณสองด้วย
อืม
ส่งรถก็คือเราจะได้ตังค์สองเท่าเลย สุดยอดไปเลย เราก็เลยมาขนรถกันดีกว่า วันนี้เรามากับพี่ปันนะครับ
<laughs>
สวัสดีครับพี่
ไหนหวัดดีหวัดดีหวัดดี
นี่ตัวระบายของเรา ทุกคนอาจจะเห็นว่าอวตารของเรานั้นเหมือนตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่อยู่ใน GTA ออนไลน์ ใช่แล้วทุกคน มันคือมิเกลไงล่ะอีโซเวอร์ทีนี้เนี่ยเราจะไม่เอารถเราไปละ เอาไอ้นี่ไป Oppressor ของเรา
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งงั้นเดี๋ยวพี่
ซาเร่ Turbo Custom Standard
พี่จะ Oppressor ไปด้วยแล้วกัน
มา Oppressor ดีกว่า เรามีคันที่ดีกว่า เราต้องใช้คันที่ดีกว่าทุกคน ป้ายทะเบียนค่าหัว Bounce หรือเปล่า อ่านถูกป่ะอ้าว ไล่ตามคุโรมะเหรอ ว่าไงคุโรมะ อย่ายิงคุโรมะนะพี่ ยิงคุโรมะไปเราหารถไม่เจอแน่ๆ
อืมให้ได้ตามเฉยๆใช่ไหม
ไล่ตามไล่ตาม โอนไปขับเร็วๆ
อ๋อเนี่ย
ขับเร็วๆ เราขับนำไปก่อนเลยก็ได้นะ พี่ปันตามไปนะ ตามตาม อี โว เอ็กซ์ ไว้นะ เดี๋ยวผมจะไปดูข้างหน้า
จัดให้ เดี๋ยวตามให้
มันอยู่แถวนี้แหละ ต้องอยู่แน่ๆ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่รู้จะง่ายแล้ว
แป๊บนะแป๊บนะ
เฮ้ยเฮ้ย เจอแล้ว
อืม
เจอแล้ว เจอแล้ว ตรงนี้พี่ ขับตามไปนะ ขับตามไปนะ เดี๋ยวมันจะจอดนี้ บอทยิงแม่นมากแล้วเกมนี้ ระวังด้วย ขนาดแฮกก็ยังตายได้ นับภาษาอะไรจากจากเราที่เราเล่นธรรมดา หยิบ minigun ขึ้นมา แล้วก็
ต้อง
กาดเข้าไป
เดี๋ยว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 เฮ้ย
นั่นไง เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้าแล้ว
อ๋อ Turbo Custom
เราจะต้องขโมยรถ muscle car คันนั้น กลับไปยังบ้านของเรา warehouse วันนี้มิเกล วันนี้มิเกลมาลง mission เองเลยนะเนี่ย ไปของเรา
ซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้อยู่ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวนะข้างไหนข้างไหน
จบ ตัวเดียว ไม่เป็นไร ช่างมัน ไปแล้ว
เดี๋ยวคุ้มกันให้ได้แล้วได้แล้วได้ Oppressor แล้ว
easy มาสองคนง่าย มาคนเดียวก็จะลำบากนิดนึง แต่ mission นี้ทำง่ายพี่ ทำคนเดียวก็สบาย
อืม
แน่ มีขับโชว์กากให้ดู มาแล้ว มาแล้ว
อีกสองคันขับนำหน้าไปก่อนเลยขับขับไปก่อนเลยขับนำหน้าไปก่อนเลย
อีโว กากเรียบ กากเรียบ โอ้โห อาร์ พี จี มาแล้ว โค้งเยอะจริงๆตรงนี้ อ่ารถยังสภาพดีแต่ข้างหน้ามีรอยนิดนึงไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรแค่รอยขีดข่วนนิดเดียว
อู้ข้างหน้าข้างหน้า เรียบร้อยข้างซ้ายพี่ซ้ายซ้ายหลังแทงเขา
ไม่เป็นไร สายสายสายขับนำไปก่อนเลยขับนำไปก่อนเลย
<laughs> มอโซ่คาร์มันก็จะลื่นๆนิดนึง เอ็น พี ซี กรีดเต็มเลย
โอ้ my god
สงสัยจะคนดัง
ยิงไม่ได้
ไอ้นี่ก็ขับกวนจังเลย
เสร็จเรียบร้อย
กรีดกันใหญ่ไม่เคยเห็นรถสวย ใกล้จะถึงแล้วอีกหนึ่งกิโล พันสี่ พันสี่พี่ยา <laughs> พันแปดละ
อืม
พันแปดแล้วพี่อะไรอ่ะรถมันลื่นอ่ะพี่รถมันลื่นกันเนี่ยเอางี้กว่าเดี๋ยวขับเทอร์ไบค์มาข้างหน้า
อืม
warehouse เลย พอส่งรถใช่ไหมแล้วก็ออกมาแล้วก็เรียกรถได้ได้เลยจะได้ไม่ต้องขับไปขับมา โอเคแล้วเราก็เข้าเทอร์ไบค์ไป อืมต้องรออีกสามสิบแปดนะสามสิบแปดวิ ไปพี่ไกลไหม ก็ก็พอสมควร ไปพี่ ขับไปกันเลยซิ่งซิ่ง
ขับ Audi แต่รถ support เป็น Oppressor นะฮะ
<laughs> โอเปเซอร์เร็วกว่าตั้งเยอะเลย
บาง เอ็น พี ซี บางตัวชอบ เลี้ยวทิ้งแบบ ตัดเลนเลย
มันเนี่ยเราขับรถธรรมดามันก็จะไม่ทัน <laughs> ไม่อะไรหรอกแต่ถ้าเราทำ mission เท่านั้นแหละมันต้องมีคนเฝ้า มันต้องมีคนเฝ้า เงียบๆอย่างนี้ใช่เลยใช่ไหมใช่ไหม มันต้องไม่ธรรมดาต้องมีคนเฝ้าอย่างแน่นอนไม่มีเว้ยพี่ เป็นไปไม่ได้ไม่มีคนเฝ้า
ไม่มี เดี๋ยว
แต่ข้างหน้าจะมีรถขวางอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลองสำรวจดูก่อน
เราต้องขยับรถคันนี้ก่อน ทุบไหมทุบ น่าจะยิงกระจกก่อน คันนี้ Turismo R รถหน้าปลาดุกหน้าเหมือนปลาดุกจริงนะ
เป็นไงคันนี้
มาแล้วจังหวะนี้
handling เป็นไงมั่ง
ไม่ชอบมันเป็นรถที่มันมาตั้งแต่ทีแรกแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> มันมาตั้งแต่นู่นเลย จี ที เอ สมัยโบราณโบราณ ภาคนี้นะ
แพทหนึ่งอ่ะตั้งแต่สมัยพี่เล่นเพย์สามเลย
คือหลายคนเนี่ยอาจจะไป ทำอย่างอื่นแล้วก็ได้อาจจะไปทำคาโยอย่างเงี้ยวนอะไรอย่างงี้
คาโยเปริโก้อะนะ
โดย ใช่โดยลืมว่า จี ที เอ ก็มีอะไรให้ทำอย่างอื่น เหมือนกัน นอกจากคาโยก็คืออันนี้ไงพี่คนรถยังไงล่ะ
อืม จริงนะพอพอมันทำคาโยมันได้ตังค์ง่ายก็จริงแต่ว่า มันดึงให้เกมน่าเบื่อไปนิดป่ะ
มันหาตังค์ง่ายขึ้นไงพี่
เออ เออรอบนี้กินหมูฮะไม่มีใครตามมาเลย
ใช่แล้วสบายบือ ธุรกิจเราจะรวยนะครับ
โว้
ทั้งเกมเราต้องการ mission อย่างนี้ โลกเราต้องการ mission อย่างนี้ เข้าไปแล้วศูนย์บาททุกคนมาแล้ว
คันที่แล้วพันพันแปดพันแปดแล้วไม่ชัวร์ว่าถ้าแปลงเป็นเงินไทยมันเท่าไหร่นะแต่แพงอ่ะ
พันแปด พันแปดบาทแล้วกันเราเรียกเป็นบาทแล้วกันนะ
เออ อืม
ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันยังไงเดี๋ยวเขาเรียกเป็น cash เขาเรียกเป็น cash กันแต่เราจะเรียกบาทนะครับไม่ก็อะไรก็ได้ แข่ง Oppressor แล้วเนี่ย เจ ดี เอ็ม แข่ง Oppressor นะครับ
เฮ้ย ทู เจ ซี แข่งกับโอเพเซอร์มันที่เอ้ย
<laughs> แรงวะแรงวะ
ยาก
โอ้ยถ้าเหมือนว่าเราจะจะถึงแล้วข้างหน้า ไทยรัฐ
สำนักข่าวใช่ไหม
ไทยรัฐ สำนักข่าว
รถต้องสีเขียวปะ
แต่มันไม่ใช่สีเขียวเลยสิพี่
ไม่ใช่แหละ
มันมีตำรวจเฝ้ายิงตำรวจก่อนเลยจังหวะนี้
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรครับอะไรครับ ตายหมดแล้วตำรวจเดี๋ยวเราเรียกแรปเตอร์เลยดีกว่า ต้องใช้วิธีการที่ดีที่สุดนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการโง่ๆเราจะโทรหาแรปเตอร์เพราะว่า
เอ้ย
เพราะอะไร เราเรียกฟรีไงล่ะ
I take it this isn't a social call.
ไปแล้วดาวหลุด
No problem.
แล้ว
I'll get 'em off your back.
ดาวหลุดอย่างง่าย <laughs> ดาวหลุดง่ายมาก แค่เราโทรหาแรปเตอร์แรปเตอร์ช่วยเราสบาย top range พอดีเลยเดี๋ยวเราขายเลยดีกว่าเพราะมันก็ไม่ได้อยู่ใน ในคอลเลกชันอยู่แล้ว
อืม
เราจะขายคันที่เราจะ เราจะ เราเราต้องการที่จะไม่ขายเราจะเก็บ มันปะวะ
อ้าวแล้วทีนี้ถ้าเราเก็บ
มันปะ
เก็บไว้แล้วมันจะเป็นไงให้ราคาขึ้นเหรอ
ไม่รู้เก็บไว้ยังไงก็ยังไงก็ต้องขายอยู่ดี
เออ
<laughs> ไปขายไปเถอะ สรุปคันที่ขโมยมาสามคันไม่ขายเลยสักคัน เพราะ standard
เนี่ย
ขายแต่ top range อะไรวะเนี่ยศูนย์บาทอีกแล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูรถกันก่อนว่าใน
กำลังเข้าไป
warehouse ของเรามีอะไรบ้างคันนี้คันแรกเลย เอาดูแล้วกันตัวเองแล้วกันสีท้ายคันนี้อยู่ในคอลเลกชันไม่รู้ว่าจะขายดีไหมอะ คันนี้ที่ขับมาตอนแรก
เก็บไว้ดีกว่ามั้ง
นี่ เอ่อ จะเรียกว่าอเวนทาดอร์ได้ไหมอ่ะ เพราะว่าทรงมันก็เหมือน
คันไหนคันไหน
อย่างคันเทาเลยพี่ อย่างคันเทาเลย
คันเทาคันนี้ได้นะ ถ้าแต่งเป็นสีส้มมันคล้ายๆกับ
อ่า
Performante อยู่
เอาเป็นว่านี่ไงเมมบ้าเนี่ยเอาไปขายเลยแล้วกัน สี่แสน โอ้กอดขาย
โอ้ my god
ขายเลยครับ รออะไร ขายเลย ไปพี่ปันขับซีไทป์เอ้ยไม่ดิ
ดึงแท็กเกอร์ออก
เทมเทมป้า เทมป้า เฮ้ย เมมบ้า เทมป้าอะไรวะ ส่วนสีเราจะเลือกเป็น มีสีอื่นไหมอะ สีทองก็มี เดิน โอเค อุ้ยแต่สีขาวก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาว่าแต่งๆไปแล้วกัน ลูกค้าก็ รู้เรื่องอะไรหรอก
อืมน่าจะไปแต่งสีกันเองอยู่แล้ว
สีชมพูแม่ง <laughs> สีชมพูนะครับ ไทยรัฐสีชมพูไอ้ไทย ไม่ไม่ไม่ ไทยรัฐนี่มันต้องเป็นสีเขียว
เออ
ไทยรัฐต้องเป็นสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนาะ สีเขียวไทยรัฐนี่เขียวนี่แล้วกัน lime green แล้วก็ล้อแม็กนี่จะต้องเป็นสีขาว นี่ ใช่ไหมไม่รู้ เลือกแต่ด้วย แต่ต้องกวนตีนหน่อย ลายเราไม่ใส่นะครับ ทึบ ส่วนล้อขอเป็น street แล้วกัน เจ้านี้แล้วกัน Wheel color วิสีดำสวยว่ะ มีสีอะไรบ้างต้องดูครับ ละเอียดละเอียด มาแต่งรถนี่ยาวแน่ๆเลย เอาไว้ใส่สีดำไปแล้วกัน มันจะมีใครมายิงเราไหมอะ รถแรงซะขนาดนี้ไม่มีใครยิงทันแน่นอน มี มีพี่มี มันมี
เฮ้ยมีคนมีคนวิ่งมาเหรอ
โอ้ยแต่รถไม่เท่าไหร่ มันมีคนตามมาพี่
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วง เรามัน professional driving
เดี๋ยวนะซูบารุเหรอ
ผมไปแล้วจังหวะนี้ ไม่มีใครตามผมทันเพราะรถผมแรงมาก
เดี๋ยว เอารถแรลลี่มาตามด้วยนะฮัลโหล
รถผมแรงมากจังหวะนี้ ไม่มีใครตามผมทันเลย
oversteer หนักหนักเลย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วแม่งดักหน้าเว้ย แม่งดักหน้าเว้ยพี่
หึ
เอาจริงไงเอาวิธีนี้จริงเหรอ เช็คซ้ายเช็คขวา มันตามหลังตามไม่ทันหรอก ไทยรัฐแรงเกิน เลี้ยวขวา อีกกิโลเดียว สองกิโลถึงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนขับมาดัก ขับโอ้ย
ไหวพี่ไหวเปล่าไหวเปล่า
ได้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 ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เดี๋ยวยังได้อยู่ แต่ขายแพงมากแต่ละคันตั้งสองแสน แสดงว่าถ้าเรามากันสี่คนแล้วก็สองสี่แปดเกือบล้านเลยนะเนี่ย อ่าเชลบี้แจ๋ว สี่แสนนะผม สุดยอดไปเลยคลิปนี้
อืม
โอเค รวยรวย
คูณสองด้วยนี่
มาคลิปนี้พอก่อน เพราะว่าเราจะมาทำให้ดูว่าเนี่ยมันได้มันได้ตังค์ประมาณนี้นะอย่างนี้คันละสองแสนเลย
อืม
เอาเป็นว่า
โอเค
จบคลิปนี้ก่อนแล้วกัน ให้ชอบคลิปนี้อย่าลืม
เย
สอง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 แสนแค่วีคนี้นะครับขอโทษด้วยขอโทษนะครับแก้ให้ด้วยนะครับ
่
อะไรนะแค่วีคนี้เหรอแค่วีคนี้เท่านั้นเหรอ
ใช่แค่วีคนี้เท่านั้น
ต้องทำรัวๆแล้วล่ะอย่างเงี้ยเอาเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกัน
เย่
ด้วยท่านี้นะ
เออ
ด้วยท่านี้
<laughs>
<laughs>